สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่กันที่ฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ บ้านแหลมเพชรบุรีนะครับ ที่นี่เข้าฟรีนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงเพาะพันธุ์ปลาทะเล
สวยมากครับ
บ่อนี้เนี่ยดูป้ายดิเขามีบอกเนี่ยปลาตะคองเหลือง
มีหอยมือเสือด้วย
อุ้ยใช่ อุ้ยหอยมือเสือนี่ของจริงอะเนี่ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยปลา
วิปลาอะไรอะ
สวยอะสีน้ำเงินนั่นน่ะ
ปลา นีโม่ ในปลาการ์ตูนป้าตัวสีฟ้าหลบใต้
โอ้ ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เขาแอบอยู่
นั้นน่ะ นั่นไง
นี่ก็เป็นสายพันธุ์ปลาการ์ตูนนะเนี่ย
นี่สาลายเหรอ
สาลายอะไรไม่รู้ นี่ปิงทะเล
เห็นปลาตัวสีฟ้ายัง
นี่เขาแอบอยู่นี่
มีสองตัว
เขายังไม่ออกมาเลยถ่ายไม่ได้อะเขาแอบอยู่อะ
อันนั้นปิงทะเลปะ
ปลาสวยๆงั้นเลย
ปิงทะเล
ไม่รู้อ่ะอะไร
ปิงทะเลปิง
ออกมาแล้ว
นี่ เดี๋ยวดูตัวนู้นดีกว่า สีน้ำเงินน้ำเงินเห็นไหมสวยไหม เขากลัวคนนี่เขาแอบอยู่ เอ๊ะเนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วอ๋อเขาเล่นซ่อนหากับเราครับทุกคน
โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
กระสุนออกมาแล้ว
โอ้ตัวเบลอเลย
อุ้ยใช่
เนี่ย
โว้โว้โว้ โอ้ใหญ่มากทุกคนโอ้โห ใหญ่มากครับ นี่ยังไม่เห็นบ่อปลาการ์ตูนเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอยู่ใกล้นะ
น่ากลัว
ปลาหมอทะเลปลาหมอทะเล
เหรอ
กลัวเขากระโดดขึ้นมา
กระโดดจริงเหรอ
เขาจะกระโดดขึ้นมาเปล่า
อันนั้นหอยเชอรี่หรือเปล่า
ตัวใหญ่มากเลย ไหน อ๋อปลาสิงโตทะเล นี่มีพิษนะ ห้ามโดนเด็ดขาด
ผิดร้ายแรงผิดแรง
โหแรงมากเนี่ยปลาสิงโตทะเลเนี่ย พิษสุดยอดเลยแหละตัวเนี้ยอันตรายจัด
บีมนี่หอยอะไรครับ
เสียชีวิตได้เลย ไม่รู้เหมือน
หอยมือเสือ
เหรอ
ใช่ เต็มเลยเนี่ย นี่ห้ามครอบครองนะผิดกฎหมายนะใครเอาไปเลี้ยงที่บ้านนี่ตำรวจจับ
อะไรอ่ะ
หอยมือเสือ นี่ปลาหมอทะเลเต็มเลยแต่ตัวเล็ก นั่นไงเจอแล้วปลาการ์ตูน เขาขังมันไว้นี่ไงเต็มเลย
เฮ้ยตรงนั้นสีสวย้อ่ะ
โอ baby baby
นี่ไงสีสวยมากตรงนั้น
นี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่ปลาการ์ตูนเขาจะอาศัยในสาหร่ายนะ นี่บ่อตรงนี้
เนี่ยตัวใหญ่ๆอยู่นี่
ใช่ข้างๆกันมีตู้โชว์ให้เห็น วิการ์ตูนลายนี้เจ๋งอะดูดิ เหลืองแสง
น่ารักนะ
เหลืองแสง การ์ตูนแดง โอ้ เขาบอกว่าปลาการ์ตูน super black สีดำ ปลาทะเลนี่สวยเนาะ super black อะ อยู่เฉยๆสิจะถ่ายรูปสีส้ม การ์ตูนมะเขือเทศ
บ่อหอยเป๋าฮื้อ
ไหนไปดูสิ บอหอยเป๋าฮื้อ นี่อะไรปลาทูเหรอ ฮะ ปลาทูไทยอ๋อ มี3ชนิดปลาทูสั้นปลาทูลังปลาทูปากจิ้งจก นี่เต็มเลยว่ายอยู่ อาจจะมองไม่เห็นนะน้ำมันเป็นคลื่นๆแต่เขาว่ายกันอยู่เต็มเลย น่ะ อันไหนอะหอยเป่าฮื้อ ก็รูปเหมือนข้างบนเนี่ย หอยเป๋าฮื้อ
เขาบอกตัวใหญ่มาก
ปลาอะไรครับ ปลาขี้ตังเบ็ด โอ้ยตัวใหญ่จริง โอ้ดูเขาขึ้นมาผิวน้ำดิ นอน ตัวใหญ่จัด ต้องรอดูตอนเขาขึ้นผิวน้ำเดี๋ยวเขาจะขึ้นมานั่น ตัวใหญ่เนาะ เขาขึ้นมาโชว์ตัวครับทุกคน
ตรงนี้ก็มี
มีปลาอีกนี่ ไม่รู้ปลาอะไร ตัวใหญ่เหมือนกัน
ปลาทูเลยปลาเผือกเปล่า
นะ ไปหาป้ายดูซิปลาอะไรนี่
เดี๋ยวหา
นี่ที่ให้ดูปลาก็คือจะตรงนี้นะหนึ่งที่เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง
บอกเลยเดินแบบ หอม
ตรงรอบๆเขาก็จะมีต้นกงกลางด้วยนะ ต้นกงกลาง บีมดูรากต้นโกงกลางดิ โอ้โห
มีเกาะ
ใช่นี่ที่อยู่ของสัตว์ทะเลนะ
เนี่ยปลากระเบนแมต้า ในนี้มีตัวอะไรบ้าง
น่าจะมีปลา มีหอย มีปูเยอะ
ปลากระเบนแมนต้าปลาเคยเห็นเปล่า
ไม่เคยตรงนี้มีลานนาเกลือด้วย
กระโดดพ่นน้ำ
ทำให้ดูเนี่ย
แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว
วิธีทำเป็นแบบนี้
แม่ไป
ไปอีกบ่อหนึ่งอยู่ข้างๆกัน บ่อแสดงระบบนิเวศ เหมือนน้ำมันไม่ค่อยใสนะตรงเนี้ย
ปลาจาระเม็ด
เลยถ่ายไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย ปลาแบบเนี้ย ไปดูบ่อขวานู้นนี่น้ำใสหน่อยเห็นอะ น่าจะเห็นปลาง่าย นี่บ่อนี้น้ำใสปะ โอ้ หอยมือเสือตัวเริ่ม
ปลาการ์ตูนอยู่ในหอย
นี่ปลานี่สวยอะปลาผีเสื้อ
อุ้ยมีปลาหมึกด้วย
ปลาแอบอยู่ในหอยนั่นนะ แล้วมันไม่กลัวโดนกินแล้วนะ
เนี่ยตัวนี้ก็แอบอยู่เนี่ย
ถ้ามันโดนกินทำไงนะใหญ่มาก
เขาบอกกินอาหารโดยการกรองแพลงก์ตอนเขาไม่กินปลา
โอ้ มีสองตัวมีสองตัว
ปลาเขาไม่กินปลา
เหรอ ปลาตัวใหญ่ โอ้ อันนี้สีดำ นี่เห็นป่ะเห็นป่ะเริ่มหุบแล้วเห็นไหม หุบแล้ว
ที่เป็นข่าวใช่ไหมคนเอามือไปแย่
เขากินแพลงก์ตอน
บีฝั่งนี้มีให้อาหารปลาลองให้กันมะ เนี่ยจุดให้อาหารปลา เดี๋ยวให้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปให้ริมทะเลไหม
เห็นแหละ
นาวาเอามาขวดหนึ่งเดี๋ยวให้แม่
จะทำยังไงอ่ะแม่
ใส่เงิน สมทบทุนอาหารปลาปลานิลกับปลาทับทิม อุ้ยไม่ต้องเอามือหยิบล็อกเท
เทเลย
เทเลย เต็มเลย โอ้ อ่ะตอนนี้เราก็เดินมากันที่ริมทะเลนะครับจะมีจุดให้อาหารปลาอีกจุดหนึ่งนี่เราถึงแล้วที่ให้อาหารปลาอีกที่หนึ่ง
เรือด้วย
โอ้ เรือลำใหญ่มาก ตรงนี้มีศาลาให้นั่งพักด้วย วิระวังนกนะเนี่ยนกเกาะอยู่นะสีดำอ่ะ ไปเข้าไปดูกันครับ อะไร
เป็นปลาตัวเล็กๆด้วย
เหรอมีปลาอะไร
ปลาอะไรไม่รู้
สลายพวงองุ่นป่ะ
ไม่รู้ดิสาหร่ายอะไรไม่รู้อ่ะ
ใช่
สาหร่ายพวงองุ่น
ใช่เหรอ เยอะมากเลยอ่ะ
อยากกิน
บีมไปอ่าน
ว่ายมาแล้วเหรอ
บีมอ่านโอ้ วิปลาอะไรครับเนี่ยตัวใหญ่มาก
No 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 no
ปลาอะไรบีม เราให้อาหารกันมา เอาอาหารหมด โธ่เมื่อกี้นะหยิบมาจากตรงนู้นเหลือเต็มเลย
เบิดเลย
เอาอาหารปลาหมดครับโอ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ
โอ้เบิด โอ้ เบิดคำสิว่าว
ดูดิบิ๊กเบิ้มอะ
นี่แม่มีเม็ดหนึ่ง
<laughs> เม็ดหนึ่งก็ยังเอา
โอ้เขากิน
อาหารปลาหมดครับนี่เราจะไป ซื้ออาหารปลาตรงนู้น
เดี๋ยว ป๊าขับรถไป
ต้องเอา
ให้แม่บีกับบีมอยู่นี่เดี๋ยวไปกับพี่นาวา
เพราะว่าเขาเดินไม่ไหว
กระป๋องไปเปลี่ยนตรงนู้นนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีที่แขวน
เอาไป
นู้นมาแล้วครับ
ไม่ต้องเอาออกจากขวดหรอกเทขวดเลย ดูสิว่าเขาจะกินโหดแค่ไหน วิตัวเขาใหญ่มากเลยอะ โอ้ยเขากินเรียบร้อยครับโอ้โหเยอะมาก ตัวใหญ่มากเลยอะ ปลานวลจันทร์ทะเล ระวังอย่าให้ขวดล่นลงไปนะ ใหญ่เนาะ
ใหญ่
กระสอบหนึ่งไม่พอ กระสอบหนึ่งไม่พอกิน
ไม่คิดว่าอันเนี้ยคือปลานวลจันทร์ทะเลแล้วในบ่อคือตอนที่มันยังเป็นเด็กๆพอโตเขาก็เลยมาปล่อยหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ก็น่าตัวเล็กอยู่ข้างใน
อ๋อใช่ใช่ใช่ ตัวเล็กอยู่ข้างในขังไว้ในกระชังพอใหญ่แล้วก็ออกมาอยู่ข้างนอกได้ แล้วเขาไม่ว่ายลงทะเลเหรอ ตัวใหญ่มากเลย
ว่ายลงทะเลได้ไงนี่เป็นอ่าว ไม่มีเชื่อมต่อไปที่ทะเลไม่เห็น
เขาขังไว้นะ
แล้ว
หมด
เอาไปแขวนแล้ว
อ่ะหยอดตังค์เพิ่มหยอดไป100เลยอ่ะ หยอดใส่ตู้ไว้ดีๆนะอย่าให้ปลิวหล่นน้ำนะ สมทบทุนค่าอาหารปลา นี่หมดแล้วประมาณนี้เดี๋ยวก่อนกลับ ดูเรือก่อน ซูมเรือก่อน เรือลำใหญ่มาก เรือขนสินค้าเปล่า
กล้องฟ้าขยายได้เท่าไหร่
อ๋อ20 เท่าวิดีโอ โอ้เห็นคนเลยอะ คนไปทำอะไรกลางทะเลครับเนี่ย ความเหมือนน้ำจะลึกแต่มันตื้นมากเลยอะคนยืนแค่หัวเข่าเองอะ ทำอะไรครับ
เอาเป๊ปซี่ครับ
ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับคนนี้ เด็กเสิร์ฟคนนี้
2 ปีแล้วค่ะ
กี่ปีแล้วครับอ๋อ โอ้ตอนนี้น้ำลดเยอะมากครับทุกคน น้ำแห้งเลย มีนกด้วย แหมก่อนกลับบ้านครับเราแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือทะเลแหวก ครั้งที่แล้วเราเคยมานะแม่บีนะร้านนี้บรรยากาศดีถูกด้วย
คราวที่แล้วเราขึ้นไปนั่งข้างบน
อร่อยด้วยใช่แต่ครั้งนี้นั่งข้างล่างมั้งข้างบนคนเยอะ โอ้โหอร่อยอร่อยกันใหญ่ครับ โอ้เส้นเล็กต้มยำครับน่ากินมากโอ้ เขาให้เส้นมาเยอะมากเลย เป็นไงนาวาอร่อยไหม แซ่บๆนี่ ส่วนของแม่กับป๋ากับเผาปลาหมึก ปลาหมึกตัวเบอเริ่ม เขาอยากชิมของป๋า เส้นไหวๆโอ้ โหน่ากินครับ เส้นยืดเส้นยืด กินป่ะนาวา นาวาชิมไหมไม่ชิมเหรอ
คนนี้ก่อน
เป็นไง อร่อยอ่ะอร่อยกินไป